สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ก็อยู่กับผม zio GAMER คลิปนี้ผมก็จะหายไปนานที่ไม่ได้ลงคลิปเกมอนิเมะเรื่องนี้นะผมเป็นเกมมูเจนเอาละครับผมจะเอา อะไรที่มันจะมาสู้ได้นะผม ก็ในวันนี้ผมก็จะเอานารูโตะมาสู้กับอาซูนะนะผมจะเล่น SAO แล้วก็ ส่วนของนารูโตะเดี๋ยวจะเอา VS มาสู้เลยแล้วกัน
俺は絶対認めねえ。
มาเลยอาซูนะ เข้ามาดิครับ
血盟騎士団副団長アスナ、参ります。
ก็มาดิครับ
ラウンドワン、
มา
ファイト。
เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้ามาเปล่าเดี๋ยวกระจายระเบิด มาเลยตรงนี้มา เฮ้ยกระถาน้ำเลยกระถาน้ำกระถาน้ำ
氷にまとう悪夢よ。
แล้วก็มาแล้วก็ เอาไปอีกชุดหนึ่งแล้วก็ นี่ แล้วก็นี่เอาไปอีกเลย เละเลย โอ้เละเป็นโจ๊กเลย
負けるわけねえだろ。
ラウンド2、
俺ってば
มา
四代目火影の息子だぞ。
final 2 มา
終わらせねえ。
แล้วก็เจอนี่ มา มาดิครับก็มาดิครับ มาเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ที่ผิว
行くってばよ。
มาเลย ถึงเวลา
今なら
ได้เวลาจัดการ
全部を変えられそうだ。
ข้าเหรอ มา
押せ。
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยว บอกว่าเดี๋ยวไงไปเลยคุณว่า ลูกบอลจากทางมาล่า สวัสดีครับรังแกผมไม่ได้จริง เละเลย เละเป็นโจ๊ก
よっしゃ。
เดี๋ยวกลับอีก เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องไปปิดหน้าต่างก่อนนะครับเพราะว่าไม่ให้เกมเสียงขัดเกมนะผม ก็นำไปต่อไม่เจอคลิปต่อไปนะ